สองผัวเมียดาราสาวพิธีกรหนุ่มหนีออกนอกประเทศที่แท้เป็นพี่สาวของกระทิง เมื่อวันที่ 17 กันยายนว่าที่ร้อยตรีธนกิจจิตอารีรัตน์เลขานุการรัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรมเปิดเผยความคืบหน้าคดี Forex-3D กรณีนายขุนณรงค์หรือกระทิงและกำมันกลมแก้วหรือบอนออกมาบอกว่ายินดีให้กรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ DSI ตรวจสอบเส้นทางการเงินหากมีความผิดจริงพร้อมน้อมรับและเข้าสู่กระบวนการรวมถึงออกจากวงการบันเทิงว่าเบื้องต้นทั้งคู่ได้มีการแจ้งล่วงหน้าว่าจะเข้ามาพบพร้อมกันแต่ยังไม่ได้มีการติดต่อว่าจะเข้าพบวันที่และเวลาใดถ้าต้องการให้ DSI ตรวจสอบเส้นทางการเงินทั้งคู่ก็ต้องเข้ามายื่นหนังสือเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจอย่างไรก็ตามในกรณีที่ระบุกันว่าเป็นคดีอาญาแผ่นดินตนยืนยันว่า DSI มีอำนาจการสืบสวนได้จริงแต่หลักใจความสำคัญของการทำคดีแชร์ดังกล่าวคือต้องดูบุคคลที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นคนกลุ่มไหนพนักงานสอบสวนต้องรอบคอบเพื่อแยกระหว่างผู้เสียหายและผู้ต้องหาเส้นแบ่งคือตรงนี้ส่วนนักแสดงทั้ง3คนโตกระทิงบอลหากต้องการให้สิ้นกระแสสังคมไม่มีความคลุมเครือทั้งหมดสามารถเข้ามาชี้แจงในฐานะพยานได้ส่วนกระทิงกับบอลจะมีความผิดด้วยหรือไม่นั้นก็ต้องดูด้วยว่าพยานหลักฐานไปถึงแค่ไหนอย่างไรพนักงานสอบสวนจะต้องตรวจสอบในทุกมิติและดูพร้อมทุกองค์ประกอบเส้นทางการเงินการชี้แจงที่มาของรายได้เบื้องต้นว่าที่ร้อยตรีธนกฤตเผยอีกว่าในฐานะที่ตนเป็นเจ้าหน้าที่รัฐจึงอยากฝากความหวังดีให้กับผู้ใช้โซเชียลมีเดียทุกคนที่แชร์โพสต์เกี่ยวกับนักแสดงหนุ่มภายใต้สังกัดดังกล่าวออกไปให้ได้รับความเสียหายขอให้ระมัดระวังการโพสต์ข้อความต่างๆเนื่องจากขณะนี้นักแสดงรายดังกล่าวยังไม่ได้เป็นผู้ถูกกระทำความผิดอยากให้ตระหนักถึงเรื่องกฎหมายด้วยเพราะตนก็ทราบมาว่าทางด้านต้นสังกัดก็มีทีมกฎหมายคอยดำเนินการรวบรวมข้อมูลที่โจมตีให้ได้รับความเสียหายอยู่ขอให้ใช้โซเชียลมีเดียและพิมพ์ข้อความอย่างระมัดระวังเมื่อถามถึงกรณีที่เพจ Facebook รวบรวมผู้โดนโกงจาก Forex 3D มีการพาดพิงถึงทนายความผู้ชายรายหนึ่งซึ่งถูกระบุว่ามีส่วนเกี่ยวข้องเป็นหัวหน้าทีมฝ่ายกฎหมายของนายอภิรักษ์โกธิว่าทาง DSI มีรายชื่อของทนายความคนดังกล่าวอยู่ในมือหรือไม่ด้านว่าที่ร้อยตรีธนกฤตยืนยันว่าตนไม่ทราบและไม่รู้จักและไม่ทราบในส่วนของทนายความของนายอภิรักษ์แต่อย่างใดทั้งนี้ว่าที่ร้อยตรีธนกฤตยืนยันว่าบุคคลในกลุ่มพิงกี้มี 21 คนถูกจับ 19 คนหลบหนีไปต่างประเทศ 2 รายที่เคยถูกระบุว่ามีคนหนึ่งในล็อตนี้หนีหมายจับนั่นก็คือนิกนิโคโวคูกาหรือนิโก้สามีของอดีตนักแสดงสาวจอยพัชรีทับทองจริงส่วนการหนีไปอยู่ที่ประเทศออสเตรียนั้นเจ้าหน้าที่จะต้องดูในเรื่องของขั้นตอนการส่งตัวกลับมาดำเนินคดีต่อไปซึ่งก่อนหน้านั้นเพจรวบรวมผู้โดนโกงจาก Forex 3D ได้ออกมาเปิดรายชื่อนักแสดงหนุ่มของช่อง3กระทิงขุนณรงค์ในฐานะพ่อทีมที่มีลูกข่ายจำนวนมากที่น่าสนใจก็คือข้อมูลที่มีการเปิดเผยออกมายังมีการโยงไปถึงแฟนสาวของเจ้าตัวอย่างกระปุกพัชราทับทองด้วยโดยระบุว่าพี่สาวของอีกฝ่ายนั้นมีส่วนร่วมกับการฉ้อโกงในครั้งนี้และหนีคดีไปต่างประเทศแล้วสำหรับพี่สาวของกระปุกนั้นก็ไม่ใช่ใครที่ไหน เป็นอดีตนักแสดงอย่างจอยพัชรีทับทอง ขณะที่สามีเจ้าตัวที่โดนโยงนั้น ก็คือคนในวงการบันเทิงอย่างนิกนิโก้โวคูก้านั่นเอง จอยพัชรีเกิดเมื่อวันที่ 6 ตุลาคม 2536 อายุ 28 ปี เป็นนักแสดงนางแบบที่โด่งดังจากโฆษณาไทยประกันชีวิต ชุดพ่อเป็นใบ้ ก่อนจะมีผลงานภาพยนตร์เรื่อง 407 และภาพยนตร์เรื่องลูกทุ่งซิกเนเจอร์ โดยตอนนี้เจ้าตัวทำธุรกิจเกี่ยวกับยาสีฟันยี่ห้อหนึ่ง โดยที่ผ่านมาเธอมีข่าวคบหากับทางด้านของเอิร์ธทวัฒน์ นักแสดงจากเรื่องซักซีดหวยขั้นเทพ ก่อนจะเลิกรากันและมาแต่งงานกับนิกนิโก้โวคูกาพิธีกรจากรายการสตรอเบอรี่คัพเค้กและนักแสดงจากภาพยนตร์เรื่องรอดอเขาชนผีที่เขาชนไก่ ปัจจุบันทั้งสองคนนั้นมีทายาทหนึ่งคน และใช้ชีวิตอยู่ที่ประเทศออสเตรเลีย อย่างไรก็ตามถึงตอนนี้ทางด้านของจอยพัชรีได้ตั้งค่าอินสตาแกรมเป็นส่วนตัวแล้ว ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณค่ะ